วันนี้นะคะขอต้อนรับสู่โครงการค่ายคุณธรรมนะคะ ที่จะทำให้นักเรียนมีความรู้เรื่องคุณธรรมในชีวิตประจำวันนะคะ โอกาสนี้นะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะ พระอาจารย์นะคะ จากวัดลานารามนะคะ ขอนิมนต์พระอาจารย์ค่ะ
เจริญพรนักเรียนลานาทุกๆคน วันนี้พระอาจารย์จะมาเทศนาธรรมะในหัวข้ออาหารธรรมดา
ก่อนอื่นพระอาจารย์จะเล่านิทานให้ฟัง โยมรู้จักอิคคิวซังไหม ที่เวลาท่านโชกุนมีปัญหาก็จะก็จะเรียกอิคคิวซังให้มาช่วยแก้ปัญหา
อิคคิวซังก็มาและคิดในใจว่า พุทธังธัมมัง สังฆัง
ทำมัง
และพูดออกไปซังก็ถามว่า อาหารอร่อยไหมท่านโชกุนท่านโชกุนก็คิดได้ว่า อาหารบางอย่างจะมีคุณค่า ก็ต้องได้มาซึ่งความพยายามจะทำให้อาหารอร่อย
อร่อย
วันนี้พระอาจารย์พูดอะไรอ่ะไม่เห็นเข้าใจเลย ใช่ใช่
เออใช่ เรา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 รู้เรารู้ทำมังอร่อยไง เฮ้ย ไม่ต้องเรามาเร็วเรากลับก่อนนะ
บ๊ายบาย
เฮ้ย ลืมกระเป๋า แม่ตาสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ขึ้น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 รถขึ้นรถรถบานนี่วันนี้เอ็นเมตาเอ็นปลามาต้นวันนี้ปลามาต้นยังไงได้มั่งตีโรงเรียน
เรื่องตำมังอร่อย
ไม่มันเป็นปลื้อละแต่มั่งอร่อย
น้องก็ไม่รู้แต่ป่าอาจารย์พูด
เออแม่ต้าก็ไม่เข้าใจเราว่าตำมั่งร้อยถ้าตำมั่งตั้งกั้งอันแม่ต้าไม่รู้ว่าร้อยไม่ร้อยแต่ถ้าเรานำจุบตำมั่งอันแม่ต้าว่าร้อยตึงแล้วน้องก้อนกินละไม่อะ
ไม่เคยกินที่
เออแล้วตึงที่โรงเรียนนั้นก็ตายไรแม่ตาเว้นเวลาไปรับน้องอันก็หนังตำมันก็ติ้มน้ำจุบตำมั่งไม่อะ
น้องก็ไม่เคยไปเล่น
เออเอ็นแม่ตาได้ยินโป้ได้ว่าโรมน้ำพริกน้ำพริกน้ำจุบตำมั่งอีป้าไปแกล้งไอ้งานอัตกรรมของโรงเรียน
อืม
อืม ตึกน้องรู้ไหมนำจุบตำมั่งอันนั้นในก้องดีก้องหลานหน้าที่บ้านหลานหน้าก็ปลูกกันไม่ถูกบ้านนะกลิ่นมันนั้นเหมือนแมงดาใบมันเหมือนใบไม้นี่แหละแต่กลิ่นมันเหมือนแมงดา ได้ใจปลาโอนได้ใจปลา มันตึกมันตำมันร้อย
น้องอยากกินแต่ว่าไม่เคยกินที่
กับปันนี้แลน้องก็ไปก้อปีก็จิ้มเล่ตะกิดวันเย็นๆนั้นที่ปีก็โตรมกันอยู่นั่น
ได้เดี๋ยวน้องคอยไปข้อพีก็เล่ที่โรงเรียน
เออ
พี่จีนพี่จีนทำอะไรอยู่หรอ
ทำน้ำพริกธัมมังไงไม่รู้จักหรอ
อืม ไม่รู้จักแต่เคยได้ยินในแม่เท่าพูด
แล้วรู้ไหมเขาทำยังไง
อืม ไม่รู้ครับ
มาเดี๋ยวพี่สอนเอง ลองชิมหน่อยไหมล่ะ
จิมครับ อืม อร่อยจังเลย เฮ้ยเพื่อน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 ๆเรารู้แล้วว่าธัมมังอร่อยจริงอย่างที่ป้าอาจารย์บอก
แล้วธัมมังมันอร่อยยังไงอ่ะ เออใช่ใช่ใช่อร่อยยังไง
เออใช่ใช่แล้วมันอร่อยยังไง ไป เดี๋ยวผมพาไปชิมดูว่ามันอร่อยจริง ๆ พี่ครับ ให้เพื่อนผมชิมหน่อยได้ไหมว่าธัมมังอร่อยจริงๆ
ได้สิ
พวกเราลุย
ขนาดผอยังชอบกินเลย อะชิวใครดินทาผออีกเนี่ย
ร้อยไหมร้อยได้แรงออกไหมได้แรงออก
พี่หนูก่อนทั้งหมดนะ
ทำมังอร่อย